ชัดปะวะสวัสดีครับ โอปป้าเนาะทาชิ คือเมื่อกี้ผมฝัน ร้ายเป็นการฝันร้ายสุดในชีวิตผมที่เคยมีมาก่อนในรอบ ยี่สิบกว่าปีนี้ ทุกคนภาพยังติดอยู่ในตาผม คือผม ฝัน ถึงไข่ดาว ผมฝันว่าผมไปกินข้าว ที่ร้านกะเพราร้านหนึ่งผมไปกับเพื่อนทั้งหมดเจ็ดคนแต่ว่า ไข่ดาวของแต่ละคนที่อยู่ในกะเพราครับทุกคนมันไม่เหมือนกันสักคนเลยครับผมก็เลยฝันร้ายครับทุกคน มันทำให้ผมเกิดข้อสงสัยขึ้นมานะครับว่าทำไมไข่ดาวถึงไม่มีมาตรฐานในการทอดกันเลยเหรอไข่ดาวอ่ะมันทอดได้เหมือนกันทั้งหมดในร้านไม่ได้เหรอวะแล้ววันนี้ทนายมาเฟียหื่นกามโอปป้าเนาะดาจิโอ จะมาพิสูจน์ให้ดูว่าไข่ดาวทั้งเจ็ดแบบมันต่างกันยังไง แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอไป ล้างหน้าแปรงฟันก่อน เดี๋ยวจะไม่หล่อ และแน่นอนนะครับโฟมที่ผมจะใช้ล้างหน้านั่นก็คือ ด็อกเตอร์มนตรี ด็อกเตอร์มนตรี Acne and Oil ด็อกเตอร์มนตรี Acne and Oil Control สูตรสีฟ้า บอกเลยนะว่าเนี่ยใช้ประจำใช้มานานมากละไม่ใช่ลองดูภาพปีก่อนๆ และสูตรนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่มีผิวหน้ามันและมีส่วนช่วยในการป้องกันสิวด้วยมีสารสกัดมาจากธรรมชาติตามนี้เลย ซึ่งมีส่วนช่วยในการขจัดความมันบนผิวหน้าได้อย่างหมดจดและป้องกันการเกิดสิวด้วย <laughs> ล้างหน้าให้หน้าเปียก นี่ประมาณนี้และอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่าด็อกเตอร์มนตรีเนี่ยความเจ๋งของเขาคือวิปโฟมมันขึ้นมาง่ายมากไม่เชื่อดูนะดูดีๆ เป็นไงทุกคนดูวิปโฟมเขาวิปโฟม ดึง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 ดูดิ โอ้ อ่าโอ้นุ่มนวลเลยข้อดีของวิปโฟมนะคือมันช่วยลดการเสียดสีระหว่างมือเรากับหนังหน้าของเราครับทุกคนส่วนสำหรับใครที่แบบว่าอยากผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นอ่ะลองตัวนี้ด็อกเตอร์มนตรี Whitening and Oil Control สูตรสีชมพูใครอยากหน้ากระจ่างใสลดรอยหมองคล้ำอะไรพวกนี้ก็ไปสูตรนั้นนะครับ อ๋อมันนุ่มอ่ะ โอ้นุ่มนวล อ่า เนื้อจิ้ม เข้าเต็มตาเลย ขำมาเลยแล้ว นี่นะคนรู้สึกว่าล้างหน้าอย่างสะอาดหมดจดผิวหน้าไม่แห้งตึงเลยดูดิ เออเด้งมากแล้วถ้าเกิดใครสนใจนะครับสามารถหาซื้อได้ตาม Big C Lotus Tops เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าทั่วไป ในราคาที่ย่อมเยาวมากนะครับทุกคนหลอดใหญ่แปดสิบห้าบาทหลอดเล็กสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองโอ้ยรีบไปจัดเสร็จ ลืมบอกช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นด้วยเขาเพิ่มปริมาณอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าคุ้มมาก เป็นไง
ยังไม่เลิกอีกเหรอ มันจบไปนานแล้วนะคะเรื่องเนี้ย
อ๋อ แต่มันยังไม่เคยจบจากชีวิตฉัน ชีวิตฉันยังมีตุงกิ หรือแท้โห อยู่ในหัวตลอด
นั่นแฟนหรืออะไรวะเนี่ย
เราจะลองทอดไข่ดาวทั้งหมดเจ็ดอย่างเริ่มจากแบบแรกสุดนะครับทุกคนไฟอ่อนๆหน่อยไม่ต้องแรงแล้วก็ใช้น้ำมัน น้อยๆเลยนิดเดียว โอเค
ไม่ไม่น้อยไปเหรอพี่
เอ้ยอย่าเถียงได้ไหมนี่ใคร โอปป้าเนอะ ถ้า ต่อไข่ลงไป
เอาขึ้นเลย
ขึ้นมายังไม่ทันสุกเลย โอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนทุกคนเราต้องเปลี่ยนกระทะว่ะลืมไปกระทะเนี่ยมันเป็นแอ่งลงไปว่ามันไม่เรียบเหมือนทั่วไป
ว้าว
โอเคเราแค่ปิดฝา แค่นี้รอสักสองนาทีก็พอครับ เออได้แล้ววู้ นี่แหละ เฮ้ยแต่ติดกระทะว่ะ ผมไม่ติดกระทะเว้ย โอ้โห โอ้มันต้องแตกแน่ๆเลย
ทำใจเอาเลยอย่างรวดเร็ว
อ่ามาดูแบบที่สองต่อ ใส่น้ำมันเพิ่มขึ้นหน่อย โอเคประมาณนี้พอปะวะ ใช้เวลาหนึ่งนาทีกับไฟกลาง เฮ้ โอ เค ขอเอาน้ำมันเข้าไปโรยๆข้างบนไข่แดงหน่อยครับ โอ้วันนี้อุ้ยกระเด็น อุ้ยร้อนอีกเชี่ย
ว้าย เดี๋ยวน้องไข่แดงมากเลย สอง ไม้ไม้
อ่า
เย
ระดับสามเนี่ยจะเป็นแบบว่าขาวๆอย่างนี้อยู่แต่ว่าไข่แดงสุก
้
โอ้
โอ้ย
โห
แม่นี่มันเดือดจังอ่ะพี่ต้องใช้ต้องใช้ฝาเปล่า
เออใช้ฝาดิ แล้วลืมไปแม่งร้อนอีก กระทะนี่มันยาก
พลิกเลย
อย่างนะมันต้องระดับอีกระดับหนึ่งระดับนี้ต้องอย่าเพิ่งพลิก
ถ้าไม่พลิกก็ไม่ผิดอ่ะดิ
ครับผม
สามค่ะ เฮ้ยน้ำมันเริ่มเยอะแล้ว
ใช่ตอนนี้จะทำแบบแบบสไตล์ไทยๆแบบสุกๆที่คนชอบกินแบบกรอบๆอ่ะต้องน้ำมันเยอะเท่านั้น ว้าว ซูซ่า ว้าว
ยังไม่ต้องกลัวพี่
ไปยืนอะไรตรงนั้นล่ะ คนดูมันเต่งเต่งมากเลยข้างหน้า กลับได้ครับ
เฮ้ย
ฮะ
จะกลับจริงเหรอ
เออ
มันก็สูงนะพี่
ก็ใช่ไงนี่มันสุกระดับสี่แล้วลุย อุ้ย ความไม่ต้องนานครับแป๊บเดียวเพื่อให้ข้างในมันสุก ระดับสี่ ชัดเจนนะ
ชัดมากจนไม่อยากคิดเลยอ่ะทุกคนว่าพอมันมาถึงระดับเจ็ดอ่ะทัชชี่มันจะทำยังไง
นั่นน่ะดิ
มาแล้ว
ความ
นี่
ชิบหายมาแล้วโอ้ยโอ้ย
แบบนี้แหละที่เห็นตามร้านกะเพราต้องอย่างนี้
ใช่ต้องน้ำมันเยอะ แรงแรงน้ำมันเยอะ ไม่ได้ละได้แล้วเหรอ
นี่น่ากินมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยสวยจัดอ่ะ อันนี้สวยว่ะ ทำไมมันดูดีจังวะระดับหก
ว้าว
โอ้โหนี่มาเร็วโอ้โหนี่มาเร็วมาก โดนโดน
เอาเหลืองๆเลย
เหลืองเหลืองเลยเหรอ
เอาได้ป่ะเหอะ
ได้ฉันนี่แหละเซียนทอดไข่ดาว
ทำไมไข่เจียวพ่อไม่เป็นไง
กลับด้านอันนี้กลับด้านสักแป๊บ กลับด้านอีกรอบโอ๊ย โดนเต็มเต็ม sorry sorry มันไม่กระเด็นแล้วมั้งเพราะมันมันมันสุกสุดๆแล้วอะ
เออมันไม่นี่แล้วอ่ะ
ก็บอกว่าน้ำมันหมดแล้วตอนแรกมันระเบิดเพราะมันมีน้ำอยู่ในไข่ มีความชื้น ช้อนดำเลย
จบกันใครเขาทอดไข่ดาวเขาพลิกกัน
อ่า โอ้เขาพลิกกันหมดแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวมันเผ็ด
ไม่ได้แค่เผ็ดนะเจ็บข้อเท้าด้วย
มีอีกพริกหนึ่งพี่
พลิกอะไร
อะไร
มันจะกลายเป็นหมู
อะไอคนตัดมึงเอามาอีกพลิกหนึ่ง
เออ
เอาให้มันแป้งก็แป้งที่สุดเอาคนตัดใส่มา เออแค่นั้นโอ้โห มาเป็น ยู เอฟ โอ เลยครับทุกคน เบอร์หก
เวลาน้ำมันอ่ะทุกคน เพื่อไข่ฟองเดียว ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมันรั่วปะเนี่ยหนึ่งทำไมมันมันโดนน้ำมันเลอะเต็มไปหมดเลยหรือว่าหม้อมันรั่ววะ
ทุกคนดู พี่อะมันจะไปรั่วได้ไงแค่น้ำมันกระเด็นธรรมดาเนี่ยแหละทัศ
มันเยอะเป็นก๊อกเลยนะ
เออปกติเคยทำอาหารทอดหรือไง
แกกล้าว่าทนายมาเฟียคนนี้เหรอฮะ
ฉันทำความสะอาดให้แก
ฉัน
ยังไม่รู้บุญคุณอีก
เป็นทนายมาเฟียหญิงกามด้วย
เออ
ยังไง หน้าฉันมันมาแล้วไปเอาด็อกเตอร์มอนตี้ Acne and Oil Control มา
สูสีไรเหรอ
สูสีฟ้าเพราะหน้ามัน ไปแล้ว
เขาปิดเลยไหม
โอ้
ปิดเลยไหมพี่
ไม่ปิด
เอาเร็วพี่ เอาอันนี้ด้วย
ความสุขระดับเจ็ดต้องใช้สองคนในการทอดเท่านั้น ทอดคนเดียวไม่ทันกิน อ้าวไฟดับกำลังเปิดมัน เอาให้หม้อระเบิดบ้านบึ้มมันได้โชว์คุณไปเลย โอ้ยดูมันดูปูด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 ทุกคนโอ้ยโอ้ยกลับด้านกลับด้านกลับด้าน
ทำเลยเหรอ
ใช่กลับเลย พลิกได้ไม่ได้พลิกเลยเออต่อต่อต่ออะไรให้มันลอยไป มันว่ายน้ำมันว่ายน้ำดำน้ำลงไปกดหัว ดีนะไม่โดนมือน่ะทำไมไฟมันเบาวะ
โดนได้ปะ
ไม่โดน
เสียใจว่ะ
ถ้าโดนทำไงอะ ไป อุ้ย อุ้ย
อุ้ยทำไมน้องมีโป๊ะโป๊ะเยอะจังอะพี่
มันมีอากาศข้างในเยอะ ทำไมสุดท้ายมันดูเล็กสุดเลยวะ
มันดู
ดูดิตอนแรกมันยังบวมอยู่เลย
น่าดิ
อ่ะเราเริ่มจากกินอันแรกก่อนฉันโตมาที่เชียงใหม่ใช่ปะ
อืม
ป้าฉันกับยายฉันสอนให้ฉันกินแบบเอาข้าวเหนียวไปจุ่มไข่แดงกิน
จริงเหรอไม่เคยกินอะไรอย่างนี้เลยอะ
เฮ้ยลองใส่อ่ะเดี๋ยวใส่พริกไทยก่อนดีกว่า
ไม่เคยกินไข่ดาวกับข้าวเหนียว
นี่ใส่พริกไทยไปก่อนนะนี่ด้วยนี่ด้วย แม็กกี้ครับทุกคนแม็กกี้เหยาะเข้าไปก่อน อ๋อ เห็นแล้วแม่งน่ากินว่ะ อ๋อ
ทัด
อ๋อ
ข้าวเหนียวเนี่ยปลาหัวหมาแตกเลยบอกเลยแข็ง
ลุย อื
อื
ม
ม
นี่แหละ
อร่อย
ที่คุ้นเคย
ผัดโคตรดีเสียดายข้าวเหนียวแข็งมาก อืม
อืม
นึกถึง American breakfast จริงๆมันต้องอย่างนี้แหละ
ใช่ อืม ลองดูเบอร์สองดีกว่า นี่ เจาะไข่แดง โอ้ยเจาะไม่เข้า โอ้
ต้องอย่างนี้นะทุกคน
อืม อืมอันนี้ดีเลย
จะมีความหนึบหนึบบ้าง
แล้วมีความกลิ่นหอมกว่านะฉันว่าหอมกว่าปะ
อืม
นี่แหละดี โคตรดี อืม
ชอบจริง
เบอร์สามไข่แดงอ่ะจะเริ่มสุกอืม
เนี่ยทุกคน
เห็นไหมมันจะเอาลงแบบว่ายามาตุมแบบเบาๆอ่ะ
ยังมาต่อยไหมหรอ
อย่ามา อย่ามาต่อยมันนะนอน
เนี่ยหมูเขาเริ่มได้แล้ววะ
อย่าเรียกว่ามุก มึงดูโง่มากเลย
อืม มันชอบความหนึบหนึบมีน้ำฉ่ำๆหน่อยๆอ่ะ
อืมแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบแนวสุกละเพราะไข่แดงตอนไข่ต้ม
มันฝืดฝืด
มันบืด
ทำไมอันต่อมามันดูไม่น่ากินเลยอ่ะอันที่ห้ามันดูน่ากินกว่าที่สี่กะทัด
แต่ถ้าเกิดแบบเนี้ยสุกๆเนี้ยฉันชอบกินตรงไข่ขาวอ่ะมันกรอบ
จริง อือหือ
อืม
กรอบมาก
อืมดี
มันหอมมาถึงอันที่เราชอบนะคะคืออันนี้
เบอร์ห้าครับอืม
มันดูกรอบกรอบไปหมดเลยอะ
เออว่ะอุ้ยเสียงดีเสียงดี โอ้โห โอ้โห โอ้โหอันนี้หันไม่ออก อืม
มันดีมาก
มันมีความแบบว่ามุมๆข้างในอ่ะเหมือนการกินครัวซอง
มันมีความกรอบๆแล้วก็นุ่มในอันเดียวกันค่ะเขาชอบอันนี้มากๆเลย
อืมฟังเสียงซะก่อน โอ้โห
แค่เห็นก็เลี่ยนแล้ว
ต้องลอง อืม อืม
อืมกรอบมาก
กรอบแล้วมีความมันหอมอ่ะทำไมมันหอมวะหอมน้ำมันเหรอ
แต่ มันไม่เหมือนกันนะยิ่งทอดยิ่งหอมขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ
ยิ่งกินกับอะไรเผ็ดๆอ่ะฟินเลย
ฮะ
อ่าเมนูยำไข่ดาว มึงกินแบบผักทุเรศมาเอาไข่ไปด้วย มาตาไข่
อือ
อืม
อร่อยอ่ะอร่อยกว่าเดิมเยอะมาก
เข้า เข้ามาก
ความมันในปากอันเมื่อกี้หายไปเลย
อือหือเพราะส่วนใหญ่จะเห็นยำไข่ดาวจะเป็นไข่ทอดอย่างเงี้ยแล้วมาทำเป็นยำมาดูที่อันสุดท้ายของเราดีกว่าเบอร์เจ็ด
ค่อนข้างจะเกรียม
ดูน่ากลัวมากดูข้างบน และนี่คือข้างล่าง อืม
อร่อยยำ
อืม
ที่สุดอ่ะ
นึกว่ากินยำปลาดุกฟู
อร่อยมากเลยอ่ะ
บทสรุปก็คือ อยู่ที่คนชอบถ้าผมต้องเลือกผมเลือกเบอร์สอง
อืม ถ้าเขาต้องเลือกนะคะเขาเลือกเบอร์ห้า
มันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะชอบกินอาหารแบบไหนก็อย่างที่บอกนะแม่บังคับให้กินไข่แล้วก็นมตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นอาหารที่ผมกินตอนเช้าอ่ะมันจะเข้ากับไข่พวกเบอร์หนึ่งสองสามมากกว่าก็ลองดูครับว่าชอบแบบไหนกันแล้วก็ลอง adapt กับอาหารของคุณก็ได้ก่อนจะลาจากกันนะครับฝากด้วยนะครับดรมนตรี Acne and Oil Control ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe เหมือนกันกดกระดิ่งผมด้วย อย่าลืมกดรูปไลค์เยอะๆแล้วกด subscribe แล้วกด subscribe หน่อยถ้าเกิดใครมีไอเดียให้ผมไปลองทำอะไรอีก
บอกทัชชี่มาได้เลยค่ะวันนี้เวลานะคะบ๊ายบาย
เอ็มมิโอ ออร่าของฉันมันแย่ง ออร่าของฉันมันแทง